โอเคมาสวัสดีครับทุกคนนี่เกม Overwatch 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็นี่ครับเรากลับมาอยู่กับฮีโร่ damage ตัวต่อไปนะครับที่มีคนขอเข้ามา แล้วก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบเล่นมากๆเลยนะครับ ปั่นสุดๆตัวนี้กับ Torbjorn นะครับหรือว่า Torbjorn นะครับชื่อจริงๆมันชื่อ Torbjorn นะแต่ว่าผมเรียก Torbjorn นี่แหละง่ายดีนะครับเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าถูกข้อครหามาตั้งแต่ Overwatch 1 แล้วนะครับว่าเป็นตัวที่โทเกมหรือเปล่านะครับ <laughs> คือด้วยลักษณะของลุงแกเนี่ยนะครับมันดูแบบว่านะหน้าตามันดูน่ารักแล้วก็เป็นลุงแก่ๆบื้อๆนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าบางครั้งคุณหยิบ Torbjorn มาเนี่ยมันเหมือนกับคุณโทเกมไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งผมพูดว่า 50-50 แล้วกัน <laughs> นะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งมันเคยเป็นสัญลักษณ์ของการโทเกมนะครับผมค่อนข้างที่จะกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่ามันคือตัวละครที่ไม่ดีนะครับใน Overwatch 1 แต่พอเป็น Overwatch 2 เนี่ยครับมันมีหลายสิ่งที่เปลี่ยนไปมากเลย แล้วผมรู้สึกว่า Torbjorn เนี่ยเป็นตัวที่เล่นได้โอเคมากๆเลยนะครับในบางด่านในบางเกมบางสถานการณ์นะครับฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมให้ Torbjorn ไม่ใช่ตัวที่โทเกมอีกแล้วนะครับเป็นตัวที่สามารถเล่นได้นะครับแต่ก็ไม่ได้เล่นได้ทุกด่านทุกอย่างนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าลุงแกเล่นอะไรได้บ้างนะครับมีความสามารถยังไงแล้วมีเทคนิคการเล่นยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลยและถ้าเกิดว่าคุณกำลังอยากจะเติมเกม Overwatch แล้วไม่รู้ทำยังไงดี ผมขอแนะนำ Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทักแอดมินไปได้เลย และอย่าลืมเข้าไปกดติดตามได้ที่ Line @richman shop และ Facebook Richman Shop เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ใครที่สนใจนะครับก็กดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะนะครับสำหรับลุง Torbjorn นะครับก็เป็นฮีโร่สาย damage ตำแหน่งเนี่ยบอกตามตรงว่าผมเรียกว่า Flex DPS ดีกว่าไหมนะครับมันเหมือนกับเป็นตัว DPS ที่เล่นได้หลากหลาย แล้วมีความสามารถเฉพาะทางต่างๆ ที่น่าสนใจมากนะครับ damage ของเขาบางครั้งก็เป็นระดับที่ main DPS ได้เลยนะครับแต่บางครั้งก็เป็น damage แค่แบบเสริมต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับขึ้นอยู่กับวิธีการใช้สถานการณ์ต่างๆ ของลุงท็อปที่เขาสามารถทำได้นะฮะแต่นี่เป็นอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่าที่คุณไม่ควรประมาทนะครับอย่าคิดว่าหน้าตาน่ารักของลุงเนี่ยจะทำให้ตัวละครนี้มันอ่อนลงนะครับไม่จริงสำหรับปืนนะครับก็จะมีรูปแบบการยิงด้วยกัน2แบบนะครับอย่างแรกคือการคลิกซ้ายครับจะเป็นการยิงแบบว่าในทีละหนึ่งนัดนะครับแบบจิ้วจิ้วนะครับเป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับซึ่งยิงโดนค่อนข้างยากทีเดียวนะครับผมบอกเลยว่า hitbox มันก็เล็กด้วย แล้วก็กระสุนเคลื่อนที่ค่อนข้างช้าด้วยนะครับช้ากว่าของเหมยแล้วก็น่าจะเร็วกว่าของฟาร่านิดนึงนะครับคือความเร็ว projectile มันแปลกๆครับทำให้มันเล็งยิงค่อนข้างยากนะฮะแต่ว่าก็เป็นอีก skill นึงสามารถใช้สแปมได้นะครับสแปมตามช่องต่างๆเนี่ยยิงจึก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 ทั้งเร็วแปลกๆ แล้วก็ทั้งย้อยด้วยนะครับมันเลยเป็นปืนที่ยิงยากสุดๆไปเลยนะครับถ้าถามผมเนี่ยมันยิงยากจริงๆปืนนี้ที่ง่ายกว่าคือการคลิกขวาครับคลิกขวาจะเป็นการยิง shotgun แบบนี้นะครับกดคลิกขวานะครับ ยิงทีละ2นัด แต่ว่า damage ที่ออกไปนี่ไม่ใช่2นัดนะครับนี่จุกๆนะครับแรงพอสมควรเลยนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวหลักมากกว่าที่เราใช้ Torbjorn ในการเล่นนะครับส่วนใหญ่ผมใช้การคลิกขวายิงทำเกมมากกว่านะฮะคลิกซ้ายเนี่ยนานๆที่จริงๆจะได้ทำเกมจากคลิกซ้ายนะครับเน้นการสแปมเน้นการอะไรมากกว่าส่วนอาวุธรองของ Torbjorn นะครับกดเลข2ฮะจะเป็นการถือค้อนนะครับซึ่งสามารถที่จะใช้ฟาดศัตรูได้นะครับทำ damage ก็คือแรงกว่าโจมตีปกตินิดหน่อยนะครับอันนี้คือ2ขีดเห็นปะถ้าตีต่อยนี่คือมันจะแค่ขีดนิดๆนะครับประมาณ 40-50 damage ได้นะครับคือก็ไม่น่าจะมีใครเอาไปใช้ค้อนทุบเท่าไหร่นะครับค้อนหลักๆเนี่ยมันเอาไว้ใช้เพื่อทุบซ่อมป้อมของเรานะครับโดยที่เกี่ยวเนื่องกับ skill ต่อไปก็คือ skill left shift นะฮะ skill แรกคือการกด left shift ครับจะเป็นการวางป้อมปืนนะฮะแบบนี้นะครับ นี่ โดยที่ต้องใช้เวลาระยะการสร้างแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ทำการยิงแบบฟรีๆแบบนี้เลยนะครับก็คือแกยิงเองไม่มี reload ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามีศัตรูเข้ามาในระยะปุ๊บก็ยิงใส่แบบนี้นะฮะ สังเกตดูว่ามันมีระยะจำกัดอยู่นะครับไม่ใช่ว่ายิงได้ถึงสุด map นะฮะถ้าเป็นตัวละครที่อยู่ไกลตัวนั้นนี่คือยิงไม่โดนเห็นปะเนี่ยตัวนั้นคือไม่ยิงนะครับถึงแม้ว่าจะเห็นอยู่ตลอดเวลาว่ามันอยู่ใน line of sight นะครับแต่ว่าก็ยิงไม่ถึงเนาะก็ยิงแค่ตัวพวกนี้นะครับนี่ ยิงไปเรื่อยจิกจิกจิกแจกแจกแจกเป็น skill ที่เรียกได้ว่าถ้าคุณไม่ทำลายป้อมนี่คือโคตรโกงนะครับเพราะว่ามันยิงแบบล็อกเป้าตลอดเวลาถูกป่ะนะครับทำ damage เป็นวินาทีอ่ะยิงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยังไงก็คือต้องรีบมาทำลายทิ้งนะฮะอันตรายมากเลยนะสำหรับป้อมปืนของ Torbjorn อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับเราสามารถใช้ค้อนทุบได้การทุบก็คือการซ่อมนะครับจะเห็นเลือดทางด้านซ้ายมือเห็นไหมฮะ250ถ้าเกิดว่าป้อมเราโดนยิงนะครับเราสามารถจะทุบซ่อมได้นะครับ ประมาณนั้นแค่นั้นเลยนะครับสำหรับหน้าที่ของค้อนที่ผมบอกไปนะฮะส่วนถ้าเกิดคุณจะเอาไปไล่ทุบคนก็แล้วแต่นะครับแต่นั่นคือการ BM ขั้นสูง <laughs> นะครับไล่ทุกคนแบบเฮ้ย นี่นะฮะมันเอาปืนยิงดีกว่านะครับอย่าเอาค้อนทุบเลยนะฮะทีนี้มันจะมี skill ที่เกี่ยวเนื่องกับป้อมนิดนึงก็คือกด F นะครับจะเป็นการทำลายป้อมทิ้งนะฮะแบบนี้เอาไว้ใช้เปลี่ยนในการเปลี่ยนที่วางป้อมได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณ ระเบิดป้อมทิ้งนะครับตอนที่ป้อมกำลังยิงอยู่นะครับมันจะทำให้ cooldown ของป้อมที่จะวางใหม่ได้เนี่ยเป็น10วินาทีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณวางป้อมไว้นะครับ นี่วางไว้แบบนี้ แล้วป้อมไม่ได้ยิงเลยนะครับนี่วางไว้ ปกติแล้วมันคือ cooldown 5วินาทีใช่ไหมถึงจะวางป้อมได้ใหม่นะครับแต่สมมติป้อมไม่ได้ยิงเลยนะฮะ เงียบๆแล้วเรากดทำลายทิ้งฮะไอ้เชี่ยแม่งนี่ สมมติผมวางไว้อย่างนี้นะครับเอาใหม่ นี่คงไม่เห็นใครแล้วใช่ไหม ไม่เห็นใครนะ นี่เราทำลายทิ้งครับ เห็นป่ะ cooldown มันจะเป็น5วินะครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้กำลังต่อสู้อยู่นะครับแล้วทำลายทิ้งเนี่ยมันก็จะทำให้คุณวางป้อมได้ใหม่ไวขึ้นแค่นั้นเองนะฮะต่อไป skill กด E ครับจะเป็นการ overload นะครับเพิ่มพลังให้กับตัวเองนะฮะโดยที่จะเพิ่มเลือดเป็นเกราะชั่วคราวขึ้นมานะครับนี่สีเขียวนะฮะแล้วก็ตัวละคร Torbjorn จะวิ่งเร็วขึ้น ยิงเร็วขึ้นด้วยนะครับ ช่วงระยะเวลาหนึ่ง เป็น skill ที่ดีมากเลยนะ ใช้ในการบู๊ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบู๊เพื่อเข้าโจมตี หรือว่าการเอาชีวิตรอดก็ได้เช่นกันนะฮะเนี่ยสมมติคุณกำลังจะเข้าไปบู๊ศัตรูใช่ไหมครับเปิดนี่เลย แล้ววิ่งมาไล่ยิงตุ้ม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 เห็นป่ะมันก็จะเป็นการเร่ง damage ช่วงระยะเวลาหนึ่งได้ด้วยนะครับ ยิงเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็เลือดเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ ส่วน ultimate ของ Torbjorn นะครับ Molten Core จะเป็นการยิงลาวาออกไปนะครับ โดยที่ถ้าเกิดศัตรูเดินบนลาวานะครับ ก็จะโดน damage เป็นวินาทีนะครับ ติดไฟลวกครับแบบนี้นะครับ นี่แล้วถือขึ้นมาแล้วก็เล็งยิงได้นะครับ นี่ ศัตรูที่เดินผ่านก็จะโดนไฟลวกแบบนี้นะครับแจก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 อีประมาณนี้เลย เอาไว้ใช้คุมพื้นที่ต่างๆ ได้ดีมากนะครับ เช่นคุณยิงใน payload ยิงใน point ต่างๆเนี่ยก็คือกันไม่ให้ศัตรูเข้ามาเหยียบได้ง่ายๆนะฮะ หรือว่าใช้พวกตามอยู่ในอุโมงค์ต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ทางแคบๆ ก็คือดีมากเลยนะครับ skill นี้ ทีนี้เรามาดูเทคนิคการยิงกันก่อนนะครับ อย่างที่บอกว่าปืนคลิกซ้ายเนี่ยนะครับใช้งานค่อนข้างยากจริงๆนะฮะ นอกจากจะเคลื่อนที่ผิดปกติกว่าปืนอื่นแล้วนะครับ ก็ยังเป็นปืนที่ย้อยต่างหากนะครับ ฉะนั้นแนะนำเลยก็คือการยิงไม่ต้องหวังผลมากครับ ยิงแบบก็ spam spam ไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณเล็งแม่นเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวผมก็พยายามเล็งอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่ผมไม่เล็งเลยนะฮะ ก็คือจังหวะไหนที่ผมยิงได้ผมก็เลือกเล็งเอาหน่อยนะครับ เนี่ยมันก็ยังพอโดนอยู่นะฮะ ไม่ได้แย่ ถ้าโดนหัวจริงๆก็แรงอยู่นะ เออ มันแรงเท่าของเหมยแล้วเนี่ยนะครับ แรงพอๆกันเลยอ่ะ อย่าดูถูกดีกว่านะครับ แต่หลักๆแล้วการคลิกซ้ายก็คือเน้นสแปมนะฮะ ส่วนคลิกขวาก็นั่นแหละครับ ใช้ในการเข้าปะทะเข้าบู๊เป็นหลักนะครับ จะใช้ยิงโล่ก็ได้ ยิงคนก็ผมใช้คลิกขวาเป็น main หลักมากกว่านะครับ พอ combo กับ skill Overload ด้วยนี่คือแบบยิ่งแบบดูดิ นะครับ ทำ damage แบบโคตรไวนะฮะ ดูส่วนค้อนก็เหมือนกันนะครับ คุณสามารถที่จะเปิด Overload แล้วตีเร็วขึ้นได้ด้วยนะฮะ นี่ก็จะทุบอย่างบ้าคลั่งนะครับ ซึ่งนั่นแหละฮะ อย่าหาทำได้โปรด อย่าทำแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณไล่ทุบศัตรูได้นะครับ สิ่งที่มันจะดีกว่าทั่วไปก็คือมันจะเกิดผลกระทบจิตใจกับศัตรูอย่างรุนแรงนะครับ แบบว่าเป็นเหมือนกับตราบาปติดตัวเขาบอกว่าเออกูโดน Torbjorn ไล่ทุบตายอะไรอย่างนี้นะฮะเขาจะโดน mental damage ไปนะครับ emotional damage ส่วนเทคนิคการใช้ skill วางป้อมนะครับ บอกเลยว่า skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่มีเทคนิควิธีการเล่นเนี่ยคือแบบว่าเยอะมากๆนะครับ และเป็น skill ที่สำคัญที่สุดในการเล่นของ Torbjorn แล้วนะฮะ ซึ่งอันดับแรกก่อนเลยนะครับ ผมจะพูดถึงทำเลที่ดีก่อนละกันนะครับ อันดับหนึ่งเลยคือ high ground ครับ แน่นอนเพราะว่า Torbjorn สามารถยิงได้หลายตัว ถูกไหมครับ ถ้าคุณตั้งไว้บน high ground เนี่ย นอกจากที่ป้อมของคุณจะมีวิสัยทัศน์ที่ดีแล้วศัตรูก็ยังยิงสวนขึ้นมายากด้วยนะฮะ การวาง high ground นี่แหละคือพื้นฐานนะครับ ต่อจากเรื่อง high ground นะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงต่อมาก็คือคุณต้องมีเป้าหมายในการวางป้อมนะครับ การวางป้อมจะมีเป้าหมายด้วยกัน 2 แบบ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมไปอธิบายใน custom game ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างด่าน King Lo ก่อนละกันนะครับ ซึ่ง <laughs> อันนี้เป็น King Lo เวอร์ชันหิมะด้วยนะ เออพูดแล้วก็อยากจะให้ถึงเทศกาลหิมะเร็วๆนะครับ คือแบบว่าผมชอบมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือ ด่านคิงโลนะครับ อันดับแรกถ้าสมมติคุณจะวางแบบง่ายๆเลยนะฮะ ในแง่ของการเป็นทีมป้องกันนะครับ ถ้าสมมติคุณอยากจะวางเพื่อทำ damage เนี่ยหนึ่งคือป้อมของคุณเนี่ยต้องยิงศัตรูได้นะครับ แบบว่าทำ damage ได้ตลอดเวลา โดยปกติแล้วก็อาจจะวางตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่พอศัตรูเข้ามาจากตรงนั้นปุ๊บ เราก็จะยิงทันทีถูกไหมฮะ ก็จะเริ่มทำการยิง แต่ตรงนี้เนี่ยจะมีปัญหาก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูมีตัวยิงไกล เช่นพวกฮันโซ Soldier Pharah อะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะทำลายป้อมเราได้อย่างรวดเร็วถูกไหมฮะ อันนี้คือปัญหาของการที่คุณวางป้อมแบบว่าให้เน้นทำ damage หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่วางตรงนี้นะครับ คุณอาจจะวางข้างล่างก็ได้ วางข้างล่างมีประโยชน์ยังไงครับ คุณสามารถจะให้พวก Reinhardt หรือว่าพวกตัวละครต่างๆ ยืนค้ำได้ โดยที่ป้อมของคุณก็ยังยิงอยู่ อันนี้ก็จะดีในแง่ที่ว่าป้อมสามารถยิงโล่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้โล่ของทีมเราเป็นคนกัน ถูกไหมฮะ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็คือการวางเพื่อทำ damage แหละครับ แต่ว่าวางเพื่อแบบว่าหลบ choke นิดนึง อย่างตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางกว้างไปหน่อย ถูกไหมครับ มันอาจจะยาวเกินไป ถ้าวางไว้ตรงนี้ปุ๊บเขายิงง่าย ถูกไหม คุณอาจจะขยับมาแถวนี้ก็ได้นะครับ ผมจะชอบวางตรงนี้เป็นประจำเลยนะฮะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ในมุมที่ถ้าเกิดว่าศัตรูจะเห็นป้อมเนี่ยฮะเขาต้องเดินมาแบบนี้นะครับ นี่เขาถึงจะเห็นป้อมถูกไหมฮะ ซึ่งมาระยะนี้เนี่ยมันก็คือใกล้กับเพื่อนเราแล้ว เพื่อนเราก็สามารถจะโซนเขาไม่ให้เข้าป้อมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดศัตรูมาระยะไกลอย่างเงี้ย นะครับ กว่าเขาจะเห็นเนี่ยก็คือตรงนี้แล้วเหมือนกัน เห็นป่ะว่าแบบว่ามันแบบว่า ลดย่นระยะเข้ามา เทียบกับว่าศัตรูยิงจากตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดศัตรูมาต้องมาตรงนี้แทนเนี่ยเขาก็ต้องแบบมาอยู่ใกล้เพื่อนเรามากกว่า เราก็มีโอกาสในการยิงสวนเขาได้ง่ายกว่านะครับ แล้วป้อมเราก็จะปลอดภัยมากขึ้น อันนี้ก็ทำให้ป้อมเรายังสามารถทำ damage ได้อยู่นะครับ เพื่อนกันได้ด้วย แล้วก็ศัตรูก็ยิงยากขึ้นด้วยนะครับ แบบที่ 3 คืออะไรครับ แบบที่ 3 คือเอาป้อมเราไปซ่อนเลยครับ คือในซ่อนในที่นี้คือ ให้ศัตรูเข้ามาถึงจุดหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อทำการเซอร์ไพรส์ศัตรู เช่นคุณอาจจะวางไว้ตรงนี้เลยก็ได้ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดศัตรูไม่เข้ามาเคลียร์ป้อมจากทางนี้ก่อนนะครับ เขาก็จะโดนยิงเรื่อยๆจากมุมนี้นะฮะ ถูกไหมพอเขาถึง point ปุ๊บเขาโดนยิงแล้ว โดยที่เขาอาจจะไม่รู้ได้ ตอนแรกเขาคิดว่าไม่มีป้อม หรือว่าไม่รู้ป้อมอยู่ตรงไหนใช่ป่ะเขาบุกเข้ามา แล้วอยู่ดีพอมาถึง point ปุ๊บกำลัง contest กันอยู่ เอ้ามีป้อมนี้มาแม่งยิงกูทำไงดีวะ อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการแบบซ่อนป้อมนะอันนี้เขาเรียกว่าการซ่อนป้อมคือให้ป้อมเนี่ยอยู่แถวๆแบบหลบมุมไม่ให้อยู่ในที่ที่แบบเปิดโล่งนะครับ ซึ่งศัตรูอาจจะเบี่ยงเบนความสนใจก็ได้เขาอาจจะเปลี่ยนมาบุกทางนี้แทนนะครับ แล้วก็มาทำลายป้อมเราก่อน แล้วก็เปิดโอกาสให้เพื่อนโจมตีจากทางนี้ หรือว่าเปลี่ยนมุมได้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นฝั่ง Attack บ้างล่ะ สมมติคุณอยากเป็น Attack Torbjorn ทำยังไงดีฮะ เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า Attack Torbjorn เนี่ย มันก็จะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันออกไป อย่างแรกเลยก็คือ ถ้าเกิดคุณจะวางป้อมเนี่ยนะครับ ถ้าวางตรงๆแบบนี้ไม่ทันแน่นอน ศัตรูยิงทิ้งก่อนได้ กว่ามันจะขึ้นป้อมมานี้รับรองว่าแตกก่อนแน่นอนนะครับ ฉะนั้นวิธีการวางป้อมของหลักๆเลยนะครับของการเล่นทีม Attack นะครับหนึ่งคือคุณต้องมีโล่ให้เพื่อนช่วยตั้งป้อมให้ได้ก่อน อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ไม่งั้นเนี่ยคุณก็แค่วางเอาไว้เพื่อกันตัว flanker นะครับ สมมุติว่าคุณวางป้อมไว้แถวนี้ นะครับ สมมติว่าจุดปะทะของคุณประมาณตรงนี้ใช่ไหมคุณต้องเข้าตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมฮะคุณอาจจะวางไว้ตรงนี้ก็ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเกิดมี flanker มาตรงนี้ ป้อมเราก็ยิงโดยอัตโนมัติถูกปะมาตรงนี้ป้อมเราก็ยิงโดยอัตโนมัติ อันนี้ก็คือเอาไว้ช่วยคุ้มกันเพื่อนได้ทำให้ตัวละคร flanker อย่างเกนจิ Tracer Reaper อะไรเงี้ยเข้ายากขึ้น หรือถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะรู้ตัวก่อนอันนี้คือวิธีการวางป้อมแบบเพื่อการ flanker ของ Torbjorn นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะวางป้อมเพื่อโจมตีเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าคุณต้องวางไว้หลังโล่ Reinhardt หรือว่าโล่ตัวอื่นๆที่มันสามารถ ยื้อให้คุณกางป้อมได้ครับ หรือไม่งั้นอีกวิธีหนึ่งก็คือการแอบเนียนมาวางครับ เป็นป้อม flanker นะฮะ ก็คือแอบนี่เลยแอบขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็วางป้อมเนียนๆลงไปต่อสู้นะครับ ป้อมเราก็จะช่วยยิงต่อด้วย แล้วก็คุณก็จะมาต่อสู้นี้ตรงนี้ได้ด้วย เห็นป่ะมันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานของ Torbjorn นะครับ อันนี้คือเป็นป้อม flanker แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ผมก็ทำบ่อยเหมือนกันในเวลาที่เล่นทีม Attack ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการวางป้อมแบบปะทะนะครับ การวางป้อมแบบตอนที่ปะทะอยู่ทำยังไงฮะ เวลาที่คุณต่อสู้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมป้องกันหรือว่าทีมโจมตีนะครับ อย่าลืม ทำแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือการที่บางครั้งคุณอาจจะต้องปลีกตัวไปเพื่อขึ้น high ground หรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆ แล้วแอบวางป้อมให้มันเนียนๆ สมมติผมป้องกันอยู่ใช่ป่ะ ผมแอบขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ แล้ววางป้อมแล้วลงไปช่วยเพื่อนกันต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นคือฝ่าย attack ก็จะโดนป้อมเรายิงเป็น flanker ด้วย แล้วก็มีเราลงไปต่อสู้ด้วย เขาก็ต้องแบบเสียสมาธิถูกป่ะ หันไปยิงป้อมมั่งหันไปอะไรมั่ง หรืออีกอย่างหนึ่งสมมติว่าปะทะตรงนี้อยู่กลางๆเลยนะครับปะทะอยู่อย่างนี้ คุณอาจจะรอจังหวะปะทะปุ๊บป้อมเราเพิ่งแตกมา skill เพิ่ง cooldown ใช่ป่ะทำไงดีฮะ วางป้อมให้อยู่ห่างจากตัวเราที่สุดนะครับ โดยที่ไม่ต้องคำนึงว่ามันจะอยู่เป็นตายร้ายดียังไงนะครับ แต่ให้วางให้ห่างจากตัวเรา เนื่องจากว่าการที่ Torbjorn วางป้อมออกไว้ครับ คือศัตรูก็ต้องมาโฟกัสที่ป้อมเหมือนกัน มันเหมือนกับการแยกร่างครับ นึกภาพออกไหมสมมติผมเดินมาอย่างนี้ใช่ป่ะ ถ้าเกิดผมวางตรงๆแบบนี้นะครับ เขาก็ยิงทั้งป้อมทั้งเราไปได้ด้วยกันเลยถูกป่ะ เราก็จะโดนยิงด้วยป้อมก็โดนยิงด้วย แล้วป้อมก็จะแตกแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นแบบที่ผมบอกนะครับ ก็คือคุณกำลังจะเข้าปะทะปุ๊บ คุณโยนไปเลยครับไกลๆ แล้วคุณก็แอบยิงตรงนี้ ใช่ป่ะ ทีนี้มันจะกลายเหมือน Torbjorn สองคนแม่งแยกร่างแล้วเห็นไหมคนนึงก็ต้องไปอยู่ตรงนั้น อีกคนนึงก็ต้องหันมาที่โฟกัสเราด้วย มันก็ทำให้เพิ่มโอกาสที่ตัวละครเราเนี่ยหรือป้อมเรามันจะตายยากขึ้น อันนี้คือวิธีการใช้ป้อมแบบในจังหวะปะทะนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีการวางป้อมแบบบน payload มั่งอะไรเงี้ยนะครับ เป็นป้อมปืนเคลื่อนที่ อันนั้นก็คือทำแบบขำๆมากกว่านะครับ หลักๆแล้วมันก็พอใช้ได้แต่สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็โดนยิงแตกนะครับ มันอยู่ไม่คงกระพันหรอก เพราะฉะนั้นทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางแบบไหนก็ตามแต่นะครับ ที่ผมบอกควรจะให้มันมี high ground นิดนึงด้วย วางบนรถอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะทำให้ การยิงของศัตรูมันยากขึ้นอีกนิดนึงอ่ะอย่างน้อยให้เขามองหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นมา มันก็ทำให้เขาเสียสมาธิในการยิงไปแล้วนิดนึง นะครับ อันนี้ก็เท่านี้แล้วกันสำหรับเรื่องการวางป้อมนะครับ แล้วอันนี้เนี่ยคือแค่หนึ่งตัวอย่างจากแค่ด่านเดียวนะครับ ที่จุดวางป้อมเนี่ยมันมีเยอะเหลือเกินนะครับ สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะฝากไว้อย่างเดียวก็คือพยายามวางในมุมที่คนไม่คาดคิดนะฮะ เวลาที่เราวางป้อมเนี่ยเราสามารถที่จะวางแบบเงยขึ้นไปได้นะครับ คือเราเงยหน้าขึ้นไปแล้ววางได้แบบนี้นะครับ คุณต้องรู้ว่าความสูงของป้อมที่มันขึ้นไปได้มันแค่ไหน อย่างตรงนี้ถึงนะครับ กระโดดแล้วก็โยนขึ้นไปแบบนี้นะครับ ยิ่งคุณวางแบบนี้ได้มากเท่าไหร่เนี่ย มันยิ่งทำให้ศัตรูรับมือกับคุณยากมากเท่านั้น ผมแนะนำไว้แค่นี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นวางป้อม Torbjorn แบบเทพๆนะฮะ พยายามวางในจุดที่เขาไม่คาดคิดดีกว่านะครับ ตำแหน่งการวางป้อมคือสำคัญที่สุด อย่าลืมนะครับ ใช้วิชาแยกร่างนะฮะ วิ่งมาปุ๊บกระโดดนี่แยกร่างไป นินจุสึ turret สำหรับเทคนิคการใช้ skill กด E นะครับ skill นี้มันเป็น skill ที่ใช้งานค่อนข้างง่ายมากนะครับ ฉะนั้นไม่มีเทคนิคนะ ก็คือคุณจะเข้าปะทะคุณก็กด <laughs> เพิ่มพลัง buff นะครับ ยิงยิงยิงอะไรอย่างนี้ หรือถ้าเกิดคุณจะตายใกล้ตายแล้วคุณก็กดป้องกันตัวเองแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเดินออกจากบ้านก็อย่าลืมนะครับ กดด้วยเพราะว่ามันจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับ ก็ไปถึง point ไวขึ้นนะ แค่นี้เองนะครับ skill นี้มันเป็น skill แบบ simple สุดๆเลยนะครับ skill buff นะ ไม่มีอะไรมาก skill ultimate เนี่ยมันเป็นการยิงแบบว่ามีกระสุนจำกัดด้วยนะครับ เวลาที่คุณยิงลงพื้นนะครับ มันไม่ stack กันนะครับ ก็คือเวลาที่ยิงเนี่ยให้พยายามยิงแบบว่าโปรยนะครับหว่านเป็นระยะกว้างๆนะฮะ อย่ายิงแบบจุดเดียวกระจุกเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ อันนั้นมันไม่ช่วยให้ทำ damage เพิ่มขึ้น damage มันเท่าเดิม ดูนะฮะเนี่ยเวลายิงก็แบบเล็งนะครับหว่านนิดนึงนะฮะหว่านนิดนึง ให้เป็นแบบว่าทั่วๆแบบนี้นะครับ จะทำ damage ได้มากกว่า แล้วก็การที่เราหว่านลงไปนะครับ มันเป็นแบบ projectile แล้วก็เคลื่อนที่แบบมีมุมย้อยด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ถ้าเกิดอยากยิงให้ไกลก็หันหน้าเงยขึ้นหน่อยนะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไร เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเลยว่า damage มันเท่ากันนะครับ ยิงแบบจุดเดียว จึกเดียวกับกว้างๆเนี่ย เห็นป่ะมันตายพร้อมกันเลยไหมนะครับ ดู ตายพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณต้อง stack แบบนี้เลยนะฮะไม่จำเป็นเลย ยิงแบบว่ากว้างๆเป็นแบบเหมือนหว่านเมล็ดนะครับ แบบนั้นจะดีที่สุดนะฮะสำหรับเทคนิคการเล่นทั่วไปของ Torbjorn นะครับ ตัวละคร Torbjorn เนี่ยเป็นตัว damage ที่เป็นสายเขาเรียกว่าสายเฉพาะทางดีกว่านะครับ คือเล่นได้ดีในแค่บางด่าน บางสถานการณ์ หรือว่าบางจุดเฉพาะเท่านั้นนะครับ บางครั้งก็สามารถเล่นเป็น damage หลักได้ บางครั้งก็เป็นแค่ตัว damage รอง โดยหน้าที่หลักของเขานะครับก็คือการวางป้อมเพื่อป้องกันจุดต่างๆนะครับ จะโดดเด่นมากในการป้องกันนะครับ เพราะว่าการวางป้อมเนี่ยมันต้องใช้เวลานิดนึงถูกไหมฮะ ถ้าเกิดว่าศัตรูสามารถพังป้อมได้ก่อนเนี่ยตัว skill นี้ก็เหมือนจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายป้องกันเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเล่น Torbjorn ได้ดีกว่าในทุกแง่มุมเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณจะเล่นฝ่าย attack ก็อย่างที่บอกครับมันเล่นได้นะครับ ก็ต้องใช้เทคนิค การเล่นนิดนึง เป้าหมายหลักของการเล่น Torbjorn นะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะโจมตีที่ไปที่แท้งซะมากกว่านะฮะ เพราะว่าปืนของ Torbjorn เนี่ยมันยิงค่อนข้างยากนะครับทำให้ถ้าเกิดว่าคุณพยายามจะเล็ง sup จากระยะไกล หรือว่าเข้าไปแบบว่าล้วงเป็น flanker อะไรเงี้ยผมว่ามันยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับอาจจะเน้นไปที่การทำ damage ใส่แท้งตรงๆเลยนะครับแต่เรื่องนี้นะครับมันแล้วแต่สถานการณ์นะครับถ้าเกิดว่าใครคิดว่าแม่นหัวอะไรนี้ก็ไม่ว่ากันนะก็จะยิง sup ก็แล้วแต่นะฮะหรือถ้าเกิดเป็น flanker มันก็พอได้นิดนึงเพราะว่าตัวละคร Torbjorn เนี่ยวิ่งเร็วนะครับแล้วก็มีเลือดที่เยอะขึ้นด้วย แต่ก็ไม่ได้แบบว่าดีสำหรับผมเท่าไหร่นะครับก็คือผมว่าถ้าเล่น Torbjorn เนี่ยไปโฟกัสที่การโจมตีแท้งการโจมตีโล่แบบนี้จะช่วยเพื่อนได้ดีกว่านะครับแล้วก็ปล่อยป้อมเนี่ยมันยิงไปนะฮะแล้วก็ buff ตี tank buff ตี buff ตียืนยื้อ point อะไรอย่างนี้นะครับตำแหน่งการยืนแน่นอนครับหนึ่งก็คือคุณจะอยู่ใกล้ tank หรือใกล้ support ก็ได้ เพราะว่าคุณสามารถที่จะคุ้มครองพวกเขาได้ดีเหมือนกัน เช่น ต่อสู้กับตัว flanker ใช่ไหมครับ Torbjorn ก็เป็นตัวป้องกันเพื่อนได้ดี มีลูกซองยิงระยะใกล้ แล้วก็คอยแบบสกัดไม่ให้ศัตรูมาล้วง sup เราได้ง่ายนะฮะ แล้วก็มี skill อย่างป้อมเนี่ยที่ไว้ช่วยวางเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจต่างหากนะฮะ อย่างที่ 2 คือเล่นแบบว่าเน้นโจมตีจากจุดมุมสูง หรือว่าจุดแนวตำแหน่ง flanker ต่างๆ แบบจากระยะไกล เพราะว่าตัว Torbjorn เนี่ยอย่างที่บอกครับป้อมกับเขาเนี่ยอยู่คนละทางกันก็ได้นะครับ แล้วตัว Torbjorn ก็สามารถเอาตัวรอดเองได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะอยู่หลัง tank หรือ support นะครับ คุณอาจจะอยู่แบบเช่นตึกตรงนี้ขึ้นไปได้นิดนึงนะครับแบบสามารถที่จะโจมตีจากมุมสูงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจศัตรูนะครับ แล้วพอคุณเริ่มโดนลุมหรืออะไรอย่างนี้คุณก็ค่อยแบบ skill E วิ่งกลับมาหาแทงอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นการแบบว่าเพิ่มวิธีการเล่นให้มากขึ้น ซึ่งข้อดีหลักๆของ Torbjorn ก็คือป้อมเนี่ยเขาตีแรงเป็นตีแบบ aimbot นะครับยิงทำ damage เรื่อยๆ ตัวละครฆ่ายากแล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างสูง แต่ข้อเสียหลักๆของเขาเลยก็คือถ้าป้อมถูกทำลายแล้วเนี่ย Torbjorn มันจะทำอะไรไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ultimate เนี่ยมันค่อนข้าง ไม่ค่อยมีผลใน fight เยอะเท่าไหร่คุณนึกภาพสมมุติว่าเทียบกับตัวละครอื่นอย่างเช่นเหมยอย่างเงี้ยที่แบบเป็นคุมพื้นที่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าติดแข็งเนี่ยมันการันตีค่าได้มากกว่า แต่ Torbjorn เนี่ยมันก็คือเป็นแค่วงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำ damage ศัตรูก็ยังเดินออกได้อะไรได้อยู่นะครับ มันไม่ได้แบบว่าน่ากลัวขนาดนั้น คล้ายๆกับของฮันโซป่ะแต่ damage มันเบากว่านะ ผมก็เลยมองว่าตัวละคร Torbjorn เนี่ยถ้าไม่มีป้อมนะครับ ผลกระทบต่อเกม หรือว่าการส่งผลต่อเกมเนี่ยมีค่อนข้างน้อยทีเดียวนะครับ เว้นแต่ว่าคุณจะแบบยิงแม่น ระดับหัวพระกาฬนะฮะสำหรับตัวที่ Torbjorn แพ้ทางนะครับ จริงๆเนี่ย Torbjorn แพ้ตัวละครหลายตัวเหมือนกันนะครับ ตัวละครที่สามารถยิงป้อมไกลๆได้อย่างฮันโซวิโดนะครับฟาร่าหรือโซเยอร์เงี้ยก็สามารถทำลายป้อมของ Torbjorn ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อย่าลืมนะครับหัวใจสำคัญของ Torbjorn ก็คือป้อมเนี่ยแหละฮะถ้าเกิดว่าโดนทำลายทิ้งมันก็จะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าตัวละครที่แพ้แบบสุดๆเลยก็คือซอมบ้านะครับเพราะว่าซอมบ้าเนี่ยสามารถแฮกป้อม Torbjorn ขณะที่ยังหายตัวได้ด้วยนะครับคือไม่ต้องโผล่หน้าออกมาก็คือแฮกป้อมได้เรื่อยๆนะครับทำให้ป้อมของ Torbjorn เนี่ยคือกลายเป็นไร้ประโยชน์ยิ่งกว่า ไอ้2ตัวเมื่อกี้อีกนะครับ ตัวอื่นยังแบบว่าให้เขาเสียเวลามายิงหน่อย นี่ Sombra เดินมากดคลิกขวา hack นะครับ แล้วป้อมคุณก็ติดแงกอยู่งั้นนะครับ ประมาณสักนานอะ5-6 วิเลยครับ คือบอกว่ามันโคตรเสียเปรียบเลยครับ แล้ว Sombra ก็จะโผล่มาทำลายป้อมคุณทิ้งทีหลังก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ Ultimate Counter เหมือนกันนะครับ Torbjorn เจอ Sombra นี่คือเซ็งแน่นอนนะครับ ป้อมเหมือนไม่มีครับ สำหรับด่านที่เหมาะกับการเล่น Torbjorn นะครับ ด่านแรกก็คือพวกไฮบริดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอลลีวูดคิงโลนะครับ นูบานิ นูบานิยังมีอยู่จริงอยู่ป่าวะพาลาซิโอเงี้ยพวกนี้ครับจะเป็นด่านที่เราสามารถเล่น Torbjorn ได้ดีมาก Torbjorn เนี่ยจะสามารถเลือกตำแหน่งการวางป้อมได้ดีกว่าด่านทั่วไปนะครับ ถ้าอย่างด่าน payload เนี่ยศัตรูมันเคลื่อนที่ตลอดเวลาถูกไหมครับด่าน payload ด่าน push ต่างๆเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลาทำให้โอกาสที่ศัตรูจะมายืนแช่หรือยืนติดอยู่กับคุณติดกับป้อมของคุณนะมันมีน้อย แต่ถ้าเกิดเป็นด่านพวก control point อย่างที่ผมบอกนะครับศัตรูจำเป็นจะต้องเดินมาเพื่อยึดพื้นที่นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำลายป้อมไม่ได้ หรือว่าหาป้อมไม่เจออะไรเงี้ยนะครับ มันก็ยิงเรื่อยๆหลอยไปเรื่อยๆนะครับทำให้แบบว่ามันเพิ่มแบบภาระให้กับทีมฝั่งตรงข้ามต้องมา กำจัดป้อมคุณอีกอ่ะนะฮะ ส่วนเรื่องขนาดของ map นี่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ จะเล็กหรือว่าจะใหญ่เนี่ยก็คือได้หมด แต่ถ้าเกิดเป็น map ที่ แคบหน่อยก็จะดี เพราะว่า ultimate ของ Torbjorn ก็จะใช้ประโยชน์ได้สูงด้วยนะฮะ แต่ถ้าเป็นด่านที่กว้างๆเนี่ยก็จะทำให้ ulti ของ Torbjorn มันลดความมีประโยชน์ลงนิดนึงนะฮะแต่ว่าป้อมมันก็มีมุมยิงมากขึ้นด้วยไง ก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่ไม่เหมาะเลยพวกด่าน King of the Hill นะครับที่เราเล่นกันหรือด่าน Push อย่างเงี้ย point หลักของการเล่น Torbjorn เนี่ยมันคือการเล่นเป็นฝั่ง Defense มากกว่านะครับใน map ที่เล่นเป็นฝั่ง Attack ทั้งคู่แบบนั้นน่ะมันไม่ค่อยเหมาะนะครับกว่าจะวางป้อมกว่าจะอะไรอย่างงี้นะครับถ้าเกิดศัตรูมาโฟกัสที่คุณไล่ยิงไล่กำจัดป้อมคุณตลอดแบบนี้นะครับวางไม่ได้เลย มันจะทำให้ประสิทธิภาพมันลดลงไปเยอะเลยนะครับอย่างด่าน push อย่างเงี้ยคุณวางตรงนี้เสร็จปุ๊บเอ้าแม่งดันหุ่นยนต์เลยไปนู่นแล้ว คุณก็ต้องมาหาตำแหน่งวางใหม่ สรุปวางไม่ทันโดนยิงทิ้งอีกอะไรเงี้ยนะครับมันไม่เหมือนกับการแบบเล่น defense อ่ะมันจะเล่นยุ่งยากกว่านะครับก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะแต่ถ้าเกิดจะใครจะเล่นก็แล้วแต่นะครับตามกำลังศรัทธาเลยสำหรับ Torbjorn ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นตัวละครที่มีการเล่นแบบเฉพาะทางอีกตัวหนึ่งนะครับหลายคนก็น่าจะชื่นชอบในการเล่นลุงป้อมคนนี้อยู่แล้วนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นมากนะครับแล้วขอยืนยันเลยว่าตัวนี้ไม่ได้เล่นเพราะว่าโทรเกมนะครับ <laughs> มันเป็นตัวที่เล่นได้จริงนะครับมีความสามารถเก่งจริงๆแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ของคุณในการวาง turret ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าไม่ไหวนะครับโดนพังป้อมรัวๆอะไรอย่างนี้ก็สามารถเปลี่ยนตัวได้นะครับมันเป็นตัวเฉพาะทางจริงๆนะ ตัวอื่นอาจจะมีประโยชน์กว่าในหลายๆสถานการณ์นะครับโอเคสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาก่อนทุกคน